พามาชมเตรียมความพร้อม ทำบุญตักบาตร วันวิสาขบูชาวันนี้ พามาเที่ยวพามาชมพามาดู วัด ที่จะทำบุญตักบาตรวันวิสาขบูชา ในต่างประเทศวันนี้พา มีโอกาสพาเข้าไปเที่ยวไปชมไปดู เตรียมความพร้อมทำบุญตักบาตร วันมาฆบูชาในต่างประเทศ ดูตะวัน9 โมงกว่ายังไม่ถึง10 โมง ในวัดชาวพุทธต่างประเทศ
จะมาอยู่ร้อนแท้เจ็บแขนเจ็บขา
วันนี้พามาชมพามาดู เตรียมความพร้อม ทำบุญตักบาตร
อยากมาแล้ว
ทำบุญตักบาตร วัน
ขอสิ่งนี้แล้ว
วิสาขบูชา
ฮะ มากันบุญมีเขาได้โทรหาเพิ่นว่า สิมาอยู่ดอก
ช่วงนี้กำลังเตรียมความพร้อม ทำบุญตักบาตร ทางนี้ญาติโยมก็ทยอยมาแล้ว วันนี้พามาชม แม่ใหญ่บุญมีกำลังจัดต้น ทางนี้ก็แม่ใหญ่ขันแก้วทางนี้ก็แม่ใหญ่นี่ สบายดีฮะ
สบายดี
แม่งกว่า
แม่ใหญ่วี
แม่ใหญ่วีร้องซื่ออยู่เรื่อย บุญทวี ก็ว่าเนี่ย พามาชมพามาดูอันนี้ก็เป็นพระบรมสารีริกธาตุ ทางนี้ก็เตรียม จัด งานทำบุญตักบาตรวันวิสาขบูชาโลก วันที่พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้และ ปรินิพพาน เมื่อ 2,000 กว่าปีที่ผ่านมา เตรียมความพร้อม ทางนี้ก็เป็นต้นสามัคคี ทางนี้ก็พาชมวอลเปเปอร์ที่สวยในต่างประเทศ วอลเปเปอร์ ช่วงนี้กำลังจัด เตรียมความพร้อม ทางนู้นหญ้ากำลังเกิดเขียวมากเลยสวย ทางนี้ก็เป็น พื้นที่เตรียมความพร้อม หลายๆคน ก็อยากจะดูเตรียมความพร้อม บูชา ช่วงนี้เตรียมความพร้อม จัดเตรียมความพร้อม ถ่ายรูปไว้ ถ่ายรูปไว้ อีกสักพักคนมาเยอะ สำหรับพาชมสถานที่เตรียมความพร้อมทำบุญตักบาตรวันวิสาขบูชา พาเที่ยวพาชมพาดูสถานที่ พาชมวอลเปเปอร์สวยๆ ในต่างประเทศก็ต้องขอยุติแต่เพียงเท่านี้